สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สุนีย์ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่งของเรานั่นเองวันนี้อยู่กับซันตี้นุยซี่นะคะ รู้หรือเปล่าคะชาวโซเชียลว่าตอนนี้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานั้น มีของขวัญปีใหม่ เยอะแยะเลย แล้วก็มีกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะ เอามามอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรักค่ะ ที่นี่แวะมากันได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเช้าดอยคำกระเช้าดอยตุง กระเช้าจากโครงการหลวงนะคะ กระเช้าซีโน่กระเช้าสินค้าคุณภาพสุดพรีเมียมจากต่างประเทศก็มี แล้วคุณลูกค้าที่มาเนี่ยสามารถที่จะเลือกสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา แล้วก็เอามาให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยห่อกระเช้าให้แบบฟรีๆหรือห่อของขวัญให้ฟรีได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ นุยซี่นะคะซันตี้นุยซี่จำชื่อตัวเองไม่ได้ <laughs> ซันตี้นุยซี่นะจะพาไปชมสินค้าต่างๆ กระเช้าของขวัญนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เริ่มกันตรงนี้เลย นี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสของเราค่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่แค่มาประดับตกแต่งที่ซูเปอร์เท่านั้นนะคะ เรายังมีขายที่ซูเปอร์ด้วยนี่ใครอยากได้อะมาซื้อได้เลย ต้นนี้ก็ประมาณหลักพันนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ด้านล่างจะเป็นกระเช้าของขวัญค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเช้าจากแบรนด์นะคะ ซึ่งกระเช้าทุกอย่างของเราที่เนี่ยลดราคาทุกชิ้นเลยนะคุณลูกค้าดูสิ ลดเยอะมากๆเลยนะคะ ที่อื่นไม่รู้แต่ที่นี่ลดราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แวะมาดูกันได้เลยนี่มีหลากหลายเลยนะคะ กระเช้าของแบรนด์นะคะ แบรนด์แบรนด์วีต้าแบรนด์ต่างๆ มากมายแบรนด์ นี่ อันนี้ก็เป็นกระเช้าของสกอตนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันเลยแบรนด์กับสกอตคือเป็นกระเช้ายอดนิยมตลอดกาลนะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะซื้อไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ แล้วก็ช่วงวันคริสต์มาสมอบให้แก่คนที่คุณรักด้วยนั่นเองนะคะนี่ค่ะมาได้เลยค่ะนี่นี่นี่หลักร้อยก็มีเห็นไหมคะปกติขายเป็นหลักพัน ลดเหลือแค่นี้เองค่ะลูกค้าดูสิพันสองเหลือแปดร้อยหกสิบเก้าบาทเอง ถูกมากหรือจะเป็นแบบลักษณะนี้ก็ได้ นี่ อันนี้ยิ่งถูกใหญ่เลยค่ะ แบรนด์วีต้านี่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ถูกมากเลย นี่เป็นแบรนด์ซุปไก่ใช่ไหมแบรนด์วีต้าวิตามินเอแล้วก็แบรนด์ซุปไก่เนี้ยสองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ หรือจะเป็นแบบ box set ก็มีนะ เนี่ยค่ะ แบบ box set ของแบรนด์วีต้านะคะ ราคาอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาท ถูกมากเลย ถูกมากเลยนะเป็นสกอตนี้ก็จะเป็นแบบสกอตรังนกแท้แบบกล่องสีทองนะนี่พันนิดๆค่ะ ตัวนี้ก็ลดราคาเห็นไหมคะ สกอตตัวนี้ก็ลดราคาคุณลูกค้าเนี่ยลดเยอะมาก อันนี้เป็นแพ็กเกจ แบบล่าสุดที่มา packaging แบบล่าสุดเลยนะคะ นี่สวยงามมากเลย เป็นกล่องมาเป็นของขวัญได้เลยนะคะสองร้อยเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นี่เลยค่ะกระเช้าของขวัญจากดอยคำและดอยตุงโครงการหลวงนะคะคุณลูกค้านี่ก็เป็นกระเป็นแบบเป็นกระเป๋าอ่ะมีกระเป๋าด้วยแถมกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็เนี่ยก็มีสินค้าโครงการหลวงอยู่ในนี้อ่ะซื้อกระเป๋าของขวัญใช่ไหมแล้วก็แถมสินค้าโครงการหลวงอยู่ข้างในนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะไม่ใช่ได้แค่กระเป๋าอย่างเดียวนะ ได้สินค้าโครงการหลวงด้วย แถมเข้าไปนะถูกใจทั้งคนให้คนรับเลยนี่ราคาห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะตัวเนี้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าหนาอันนี้มาใหม่นะกระเป๋าดอยตุงค่ะ นี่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 มาใหม่เลยค่ะอุ๊ยเหมาะกับชุดของซันตินิสตีมากเลยอ่ะตัวเนี้ยนะซื้อเป็นของขวัญได้เลยนะ กระเป๋าดอยตุง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะคะ อ่าข้างในเป็นอะไรอ่ะแล้วเป็นผลิตภัณฑ์จากดอยตุงหรือเปล่าอยู่ในนี้นะคะกระเช้าดอยตุงค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทคุณลูกค้า อันนี้นะคะจะได้กระเป๋าด้วยนะตัวเนี้ยเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นตะกร้าแบบพรีเมียมนะแบบพรีเมียมของดอยตุงเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นกระเช้าของขวัญจากสินค้าต่างประเทศสุดพรีเมียมนะคะคุณลูกค้าสำหรับตัวนี้นะนี่เลยนะคะเยอะมากมายนะคะราคาก็หลักพันนิดๆนะคะพันหกก็มีสองพันห้าร้อยก็มีลูกค้าก็เลือกได้เลยค่ะตามมาเลยนี่นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะสั่งกระเช้าออนไลน์นี่แหละค่ะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ไลน์ แอท สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตมี แม่ค้าสายใจออนไลน์คอยรับออเดอร์อยู่แล้วนะคะในกระเช้าสุขใจ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะเลือกได้เลยนะ เยอะแยะมากค่ะกระเช้าเราเยอะมากเลือกแบบละลานตาแบรนด์ค่ะ แบรนด์แทนใจพรีเซนเตอร์ของเราคุณแอปทักษะออนนั่นเองนะคะนี่สวยมากหลายปีซ้อนแล้วนะคะท่านนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะฝั่งทางด้านนี้ค่ะ สินค้าหลากหลายนะคะสินค้า โคลามาสก็มีนะคะอันนี้เป็นคุกกี้ด้วย แล้วมอบเป็นของขวัญปีใหม่ได้ด้วยนะคะตัวนี้นี่ค่ะสำหรับโคลามาสก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับท่านที่ซื้อสินค้าโคลามาสครบสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยก็จะได้กระเป๋าโคลามาสหนึ่งใบ มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแถมฟรีให้เลยค่ะ คุ้มมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็น กล่องขนมนะมีขนมด้วยข้างในเนี่ยเป็นของของขวัญได้ดีเลยนี่ก็ลดราคาเช่นเดียวกันค่ะของ Voice ค่ะจากเก้าสิบเก้าเหลือเหลือหกสิบเก้าบาทฝั่งนี้ก็เป็นคุกกี้นะคะคุกกี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะตัวเนี้ย นี่คุกกี้เดนิสาค่ะ butter cookie มาลดราคานะคะตัวนี้เอามาลดราคาพิเศษอยู่ช่วงนี้ค่ะเห็นไหมนี่ผูกโบแล้วเรียบร้อยสวยงามมากเลยมอบเป็นของขวัญปีใหม่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะฝั่งนี้ค่ะว้าวพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าดูสิคะ ดูดีมากเลยค่ะฝั่งนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทซีโน่แปซิฟิกนะคะตัวนี้เมื่อซื้อสินค้านะจากซีโน่แปซิฟิกตัวนี้นะคะก็จะได้ของแถมนี้ด้วยนะนี่แล้วก็อันนี้เป็น Ferrero Rocher ค่ะ ช็อกโกแลตจากอิตาเลียนนะคะตอนนี้ช็อกโกแลตอิตาเลียนจากอิตาลีค่ะ ซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจะได้รับถุงโฟโรทองสุดหรูในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ให้ไปเลย ฟรีหนึ่งใบไปเลยนะคะโอ้นี่ก็มีนะ นี่ก็มีของเนติสานี่มีถุงใช่ไหมตัวเนี้ยนี่ก็มี ว้าว กระเป๋าสวยมากเลยค่ะ คุณลูกค้าดูสิคะเนี่ยของคุกกี้แยมสตรอเบอรี่อิมพีเรียลนะ นี่เลยค่ะ
ซื้อครบ
ซื้อครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับกระเป๋าจาก เค ซี จี ได้เลยนี่ค่ะ นี่ของ Imperial ค่ะ ซื้อคุกกี้ Imperial ก็ได้กระเป๋านี้ฟรีไปเลยนะคะ นี่ของฟรีทั้งนั้นเลยจ้า และตรงนี้ค่ะ ที่บอกว่าต้นคริสต์มาสซื้อได้นี่เลยซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลอง celebrate ในช่วงคริสต์มาสและก็ปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยมาซื้อได้เลยนะ ราคาไม่แพง ราคาหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะคะ นี่เห็นไหมเป็นผู้เป็นอะไรต่างๆสายรุ้งอะไรต่างๆนี่ก็มีที่ซูเปอร์ด้วยนะคะ มีขายด้วยนี่พวง อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นหรีดเหรอเขาเรียกพวงหรีดเนาะพวงหรีดตกแต่งเนาะอันนี้นะคะคริสต์มาสพวงหรีดตกแต่งคริสต์มาสนะคะนี่สวยงามมากเลยค่ะ ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ น่าซื้อนะน่าซื้อไปตกแต่งมากๆเลยราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะคุณลูกค้า แวะมาได้เลยนะคะ ที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่งของเราตรงนี้นะคะสำหรับ Happy New Year ก็ Merry Christmas ในช่วงนี้นะคะมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ แทนคำขอบคุณแด่คนที่คุณรักนะคะ จากสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองค่ะ แวะมาช้อปปิ้งได้เลยที่ซูเปอร์หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ด้วยที่ ไลน์ แอดสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มเลยสำหรับซูเปอร์ของเรานะคะ แวะมากันได้เลยนะคะ วันนี้สตินิซี่ไปก่อนแล้วนะคะ จะเจอกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ ไปแล้วจ้า Merry Christmas and Happy New Year